โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร
สวัสดีค่ะนักเรียน อ่ะวันนี้นะคะคุณครูก็มีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์กับนักเรียนนะคะ ทางโรงเรียนของเราจะมีการเปิดรับสมัครสภานักเรียน ไหนใครอยากเป็นสภานักเรียนบ้างคะยกมือขึ้น อ้าวสองคนนี้เหรอ อ่ะหนูก็จะต้องไปรวบรวมทีมของหนูมานะคะลองไปสอบถามว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะเป็นสภานักเรียนบ้าง นอกจากมีทีมแล้วต้องมีอะไรบ้างคะครูอ้ำ
นอกจากจะมีทีมแล้วก็ต้องมีนโยบายของพรรคนะครับ ซึ่ง โรงเรียนของเราเนี่ยก็จะเน้นความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะนะครับ ใช่ ห้ามติดสินบนนะครับ อย่างเช่น ซื้อขนมไปแจกเพื่อนๆน้องๆนะครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
อืม
เดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนสุจริต เพื่อนำไปปรับใช้เป็นนโยบายของแต่ละพรรคของนักเรียนนะคะ
ค่ะก็ขอเสียงปรบมือให้กับผู้สมัคร ประธานนักเรียนและคณะกรรมการเบอร์หนึ่งด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวให้ประธานนักเรียนนะคะเบอร์หนึ่งได้มาแนะนำตัวและพูดนโยบายนะคะ
สวัสดีค่ะพี่หนูชื่อเด็กหญิงทิพยพรรักษาแก้ว ชื่อเล่นชื่อโอปอค่ะ นโยบายหลักๆของพรรคหนูก็คือ พัฒนาคุณภาพด้านการศึกษาและส่งเสริมความซื่อสัตย์สุจริต ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับผู้สมัครประธานและคณะกรรมการเบอร์สองด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้ประธานนะคะของเบอร์สองได้แนะนำตัวนะคะและพูดนโยบายค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุกัญญาเกตประสาท นโยบายของพรรคเราคือส่งเสริมคุณภาพทางการศึกษา มุ่งเน้นการอ่านและการเขียน ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ ชื่นชอบใครนโยบายของใคร ก็ไปเลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าแถวลงทะเบียนได้เลยค่ะ
พวกเราเรามีวิธีที่จะทำให้พวกเราได้เป็นประธานสภานักเรียนแล้ว รู้จักคำนี้ไหมรับสินบน เราเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในโรงเรียนต้องชอบสิ่งที่เราเสนอไปแน่ๆ
น้องมีเบอร์ในใจแล้วหรือยังอะ
เลือกเบอร์หนึ่งนะ เลือกเบอร์หนึ่งนะ
พวกนายพวกนายได้ขนมจากพี่เบอร์หนึ่งแล้วหรือยัง
ได้สิเมื่อวานพี่เขาเพิ่งมาให้เราเอง
พวกนายพวกนายแต่เราคิดว่าการที่พี่ให้ขนมพวกเราแบบนี้มันติดสินบนหรือเปล่า พี่พี่เบอร์หนึ่งให้ขนมเรา พวกเรามาเราก็ต้องเลือกเบอร์หนึ่งแต่เราว่ามันไม่ถูกนะ
แต่เราว่าเรากินขนมของพี่เบอร์หนึ่งแต่เราไปเลือกพี่เบอร์สองดีกว่าเพราะพี่เบอร์หนึ่งไม่ซื่อสัตย์
พวกเราเราว่าที่พวกเราทำมันเกินไปไหม เราคิดว่าสิ่งที่พวกเราทำไม่สมควรที่จะให้พวกเราเป็นประธานสภานักเรียนเลย ทั้งข่มขู่น้องและยัดเยียดให้น้องเลือกพรรคเรา เราคิดว่าถ้าขึ้นไปพูดเราควรต้องบอกคุณครูแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่เราคิดเราคิดว่ามันก็ผิดเหมือนกัน เราควรที่จะไปขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู และเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคน คุณครูคะ หนูขอโทษค่ะ หนูรู้สึกละอายใจกับสิ่งที่หนูทำลงไป
เกิดอะไรขึ้นคะ ไหนเล่าให้คุณครูฟังสิ
หนูติดสินบนพวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ และข่มขู่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเลือกพรรคหนู
อืมหนูติดสินบนเพื่อนๆหรอ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมเลยนะคะ คุณครูต้องตัดสิทธิ์หนูในการเป็นประธานนักเรียนนะคะ
ค่ะ
ผู้สมัครประธานสภานักเรียนหมายเลขหนึ่งได้ผลคะแนน หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน และผู้สมัครประธานสภานักเรียนหมายเลขสองได้คะแนน เก้าสิบ คะแนนนะคะ แต่เนื่องจากมีทีมที่ส่อทุจริตนะคะ ได้ติดสินบนกับเพื่อนๆ คุณครูจะขอตัดสิทธิ์ทีมนั้นนะคะ แต่เพื่อนๆเนี่ยก็ได้มาสารภาพกับสารภาพกับคุณครูแล้ว แล้วเขาก็ได้สำนึกผิดแล้ว คุณครูก็ขอให้ทั้งสองทีมเนี่ย ได้ทำงานร่วมกันนะคะ
ครับซึ่งในการเป็นประธานสภานักเรียนนะครับ หนูจะต้องประพฤติปฏิบัติตนเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนพี่และน้องในโรงเรียนนะครับ โดยโรงเรียนของเราจะเน้นความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ เพื่อให้เขาได้เห็นคุณค่าของการเป็นประธานสภานักเรียนนะครับ ซึ่งคุณครูก็ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขสองด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะ
อืม
พวกเราคุณครูแคปกำลังถือของไปช่วยคุณครูแคปถือของกันดีกว่า
สวัสดีครับ ผมคณะกรรมการสภานักเรียน ผมขออนุญาตช่วยคุณครูถือของได้ไหมครับ
ได้เลยครับ อ่ะ อืม โอเค ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมคณะกรรมการสภานักเรียน คุณครูมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
เดี๋ยวหนูไปช่วยเพื่อนๆพับผ้าตรงนู้นก็ได้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆ จึงต้องฝึกฝน อบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจักได้เติบโตเป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร